สวัสดีค่ะ พบกับ part 1เอ้ย part 2/2ของมาทำกัน EP 1 ค่ะ ที่ทำสไลม์ปุยเมฆไปก็เริ่มจับตัวกันแล้วนะคะ ใช้น้ำยาล้างตา นะคะ มันก็เริ่มจับตัวแล้วของเกรซ นี่ มันก็เริ่มจับตัวกันแล้วนะคะ เกรซก็จะ คน คนต่อไปเรื่อยๆ ใส่น้ำยาล้างตาเพิ่ม อีกนะคะ น้ำยาล้างตาออฟตันนะคะ มันจะออกสีเหลืองๆหน่อย เหมาะกับการใช้ในสไลม์ขุ่นนะคะ ถ้าสไลม์ใสเกรซแนะนำให้ใช้ออฟซ่านะคะ เพราะมันจะได้สีใสที่ใสจริงๆค่ะ เพราะว่าออฟซ่านะคะ น้ำยาล้างตาออฟซ่า สีมันจะออกเป็นสีใสไม่ใช่สีเหลืองแบบออฟตันนะคะ แต่ออฟตันนะคะจะ มีสารจับตัวกันเยอะกว่า สูตรของออฟซ่านะคะ มันก็เลยจะใช้ได้ดีกว่า ใกล้จับตัวกันแล้ว เย้ แล้วก็เกรซขอบอกเหตุผลเลยนะคะ ว่าทำไมเกรซต้องแยกเป็น2 part ในเวลา 4 นาที 59 วินาที <laughs> เพราะว่านะคะ เกรซนะคะ ใช้เป็นตัว Viva Video นี่ข้างล่างตรงนี้ เห็นไหมคะ จะเขียนว่า make with Viva Video นะคะ มันบอกว่ามากที่สุดได้แค่5เอ้ย นั่นแหละค่ะ 5 นาที มากที่สุดนะคะ ถ้าเกิน 5 นาที 5 นาที 1 วิอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะไม่ได้แล้ว ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมนะคะ มันบอกว่าส่งออกไม่ได้ในเวลา 5 นาที ก็เลยต้องรีบกดปิดไปก่อนนะคะ ก่อนที่จะต้องถ่ายคลิปใหม่ แล้วก็ทำใหม่หมดเลยอะ่ะ เพราะว่าถ้าตัดต่อเนี่ยมันจะไม่สมบูรณ์ไงคะเราต้องรีบปิดไปก็เป็น part 1กับ part 2แล้วกันนะคะ แล้วก็ในช่วงของมาทำกัน นะคะ เป็นช่วงสำหรับ เป็นการประดิษฐ์ต่างๆ ไม่ใช่แค่สไลม์อย่างเดียวนะคะ นู่นนี่นั่นเยอะแยะเลยค่ะ แต่ไม่บอกหรอกว่าจะมีอะไรบ้าง เกรซก็เตรียมการเอาไว้แล้วแหละค่ะสำหรับ EP 2 ไม่ใช่สไลม์นะคะ แต่เป็น อะไรก็ไม่รู้เกี่ยวกับดินสอ ดังนั้นเตรียมดินสอไม้ให้ดีๆเลยนะคะ จะได้มาทำกันเตรียมดินสอไม้นะคะ แล้วก็กากเพชร แล้วก็กาวนะคะกากเพชรหรือ glitter ก็ได้ คนจะรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะว่ามันคืออะไรอ่ะ <laughs> แต่ไม่แน่หรอกค่ะ เดี๋ยวเกรซจะมาทำให้ดู เกรซยังไม่เคยทำเลย แต่ว่า มันปิ๊งขึ้นมาในหัว เพราะว่าเรามีกากเพชร แล้วเราก็มีกาว แล้วเราก็มีดินสอไม้ แต่ว่าเกรซก็ขึ้นป.5 แล้วก็ไม่ได้ใช้ดินสอแล้วล่ะค่ะ ใช้แค่บางครั้งแต่ว่าก็อยากทำอะเนาะ <laughs> วาดรูปอะไรแบบนี้ก็ต้องยังใช้ดินสออยู่นะคะ ก็เลยจะเอามาทำ กัน แล้วก็เกรซอยู่โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยรุ่น 149 นะคะ WWA 149 นี่รุ่นของเกรซนะคะ ขึ้นป.5 แล้วในปีนี้นะคะ ส่วนสงกรานต์เกรซนะคะก็ต้อง ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลยนะคะ ถึงแม้เกรซจะเป็นเด็กเกรซก็ขอเชิญพระรัตนตรัยนะคะ อริยะพระรัตนตรัยนะคะมาอวยพรให้ทุกๆคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วก็มีความสุขกันมากๆนะคะ ในวันปีใหม่ไทยนี้ นี่มันก็จับตัวกันแล้ว เกรซพูดซะนานเชียวมันจับตัวกันแล้วนะคะ นุ่มนิ่มมาก วิ4 นาทีอีกแล้วสำหรับอันนี้เกรซก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับมาทำกัน ถ้าใครยังไม่ชอบเนื้อแบบนี้นะคะ ก็ไปเติม น้ำยาล้างตาอีกสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย